สวัสดีโบรนี่ผู้ติดตามช่อง PEEPO PLUS และคนที่ดูคลิปนี้ทุกๆคน กลับมาต่อกันอีกแล้วนะคะ กับการเจาะลึกเมืองต่างๆ ในอาณาจักรโพนี่สุดยิ่งใหญ่ของเราอย่างเอเควสเทรียหลังจากพาทุกๆคนนะคะไปเจาะลึก canterlot และคริสตัลเอ็มไพร์แล้ว ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกเมืองที่เป็นดาวเด่นของเรื่องเลยล่ะค่ะนั่นก็คือโพนี่วิลนั่นเอง เนื่องจากเป็นสถานที่หลักของซีรีส์นะคะที่ใช้เป็นฉากหลัง เราเนี่ยจะได้เห็นตัวละครส่วนใหญ่ทำกิจกรรมต่างๆ ที่นั่น และในเมืองโพนี่วิลเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มาชมกันเลยในคลิปนี้ และก่อนไปเริ่มรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกด subscribe เอาไว้รอดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO PLUS กันนะคะ และเช่นเคยค่ะสำหรับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับ PEEPO PLUS เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถส่ง fan art ได้ที่เพจ Facebook PEEPO PLUS อันนี้เลย ย้ำว่าแฟนเพจ Facebook อันนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนทางสนับสนุนอีกทางหนึ่งเนี่ยก็คือทุกๆคนนะคะ สามารถ donate ค่าขนมเล็กๆ น้อยๆให้กับ Pipo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะ จะ 5 บาท 10 บาท หรือเท่าไหร่ก็ได้เลยแล้วแต่สะดวกนะคะ เอาตามศรัทธาแล้วก็ตามกำลังที่ไหวพอนะ ไม่ต้องทุ่มสุดตัวขนาดนั้น สแกนได้เลย โพนี่วิล โพนี่วิลนะคะ เป็นหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บนผืนแผ่นดินเอเควสเทรีย ที่แห่งนี้นะคะถือว่าเป็น location หลักที่เราจะได้เห็นกันในซีรีส์เลย เรียกได้ว่าเราแทบจะได้ไปสำรวจทุกมุมของเมืองนี้กันแล้ว แม้ว่าโพนี่วิลนั้นจะเป็นเมืองที่จัดอยู่ในโซนชนบท แต่ก็เป็นชนบทที่มีความร่วมสมัยมากมายเลยนะ เพราะไม่ว่าจะเป็นร้านค้า หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ใดๆเนี่ยก็มีมากมาย เอาเป็นว่าเป็นชนบทที่น่าไปเยี่ยมเยือนมากๆเลยล่ะสำหรับการสร้างนะคะมีการระบุเอาไว้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมืองโพนิวิลนะคะจะใช้ชื่อว่าฟิลิเดลเฟียซึ่งก็ฟังดูเป็นชื่อที่ทันสมัยมากๆเลยนะ แต่อาจจะขัดกับลักษณะตัวเมืองสักหน่อยที่ดูมีความเป็นชนบท และชื่อฟิลิเดลเฟียนะคะก็ถูกเอาไปตั้งเป็นชื่อเมืองอื่นในเอเควสเทรียแทนค่ะ สำหรับที่ตั้งทางภูมิศาสตร์นะคะโพนี่วิลเนี่ยจะตั้งอยู่ภาคกลาง เช่นเดียวกับเมือง canterlot เลยค่ะ และจัดว่าเป็นเมืองที่อยู่กลาง ระหว่างความชนบทและทันสมัย คือมันมีความหลากหลายและลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับเมืองนี้โพนี่วิลนะคะ อยู่ติดกับป่าเอเวอร์ฟรีซึ่งเราเนี่ยสามารถมองเห็นหมู่บ้านนี้ได้จากภูเขา canterlot และจากหมู่บ้านโพนี่วิลเนี่ยก็สามารถมองเห็นปราสาท canterlot ได้เช่นกันนอกจากนี้นะคะยังจะมีตอนที่แสดงให้เราเห็นว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยมีแม่น้ำที่ไหลผ่านอีกด้วย และเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังงานเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ขอบเขตน้ำตก ซึ่งอยู่เหนือเมืองขึ้นไป ประวัติศาสตร์ของเมืองนะคะ คุณย่าสมิธย่าของแอปเปิลแจ็คนั้นได้เล่าให้กับเหล่าลูกม้าตัวน้อยฟังว่า ในตอนที่เธอยังเป็นลูกม้าตัวน้อยเนี่ย ครอบครัวของเธอเป็นผู้แสวงบุญ และหาเลี้ยงชีพด้วยการเก็บเมล็ดพันธุ์ใหม่ และขายเมล็ดพันธุ์เก่า จนเมื่อพวกเขาเนี่ยมาถึง canterlot เจ้าหญิงเซเลสเทียได้มอบที่ดินให้กับครอบครัวแอปเปิลซึ่งเป็นที่ติดกับป่าเอเวอร์ฟรีและที่นี่นะคะเป็นสถานที่แห่งแรกเลยที่คุณย่าสมิธและครอบครัวนั้นทำสวนผลไม้ แต่ทว่าพืชผลเนี่ยมันก็ไม่ได้โตเพียงชั่วข้ามคืนนะ นั่นทำให้อาหารของพวกเขาที่มีเนี่ยค่อยๆหมดไปตามวันและเวลา และในไม่ช้าเนี่ยทุกอย่างก็หมดเกลี้ยงเลยนะคะ ในคืนหนึ่งนั้นคุณย่าสมิธเนี่ยได้ออกเดินทางไปยังป่าเอเวอร์ฟรีเพียงลำพัง เพื่อหาอาหารให้กับครอบครัว และเธอก็ได้ค้นพบกับต้นแอปเปิลที่น่าทึ่งมากๆ เพราะต้นแอปเปิลนั้นนะคะ เต็มไปด้วยพืชผลที่มีสีรุ้ง และเธอนะคะได้นำพวกมันเนี่ยกลับไปยังที่ดินของเธอ ก่อนที่ครอบครัวแอปเปิลนั้นจะเพาะปลูกมัน และเรียกมันว่า Sap Apple หลังจากนั้นนะคะ ครอบครัว Apple เนี่ยก็ได้ทำการใช้ส่วนผสมผลไม้ของมันเนี่ยในการทำแยม และความอร่อยของแยม Sap Apple เนี่ยก็เลื่องชื่อไปทั่วเอเควสเตรียทำให้เหล่าม้าโพนี่จากหลายเมืองนั้นเดินทางมาเยือนที่นี่ และนี่ก็คือจุดกำเนิดของครอบครัว Apple และเป็นจุดกำเนิดของโพนี่วิลอีกด้วย และเนื่องจากเมืองนี้นะคะ ถูกก่อตั้งโดย Earth Pony ที่เมืองนี้นะคะ จึงจะมีวัฒนธรรมต่างๆ ที่เอนเอียงไปทางเหล่าม้าดินซะมากกว่านะคะ อย่างเช่น การทำความสะอาดฤดูหนาวด้วยกีบเท้า แทนที่จะเป็นการใช้เวทมนต์หรือปีกต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ประเพณีนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในเมืองนะคะ โดยมันถูกเรียกว่าประเพณี Winter Wrap Up และนอกจาก Winter Wrap Up แล้วที่นี่เนี่ยยังจะมีพิธี Simple Way ซึ่งเหล่าโพนี่ในเมืองนี้นะคะ จะเฉลิมฉลอง Ponyville Day เพื่อรำลึกถึงการก่อตั้งเมือง โดยจะเลือกตัวแทนโพนี่หนึ่งตัวนะคะ ในแต่ละปีเพื่อจัดงานตามธีมที่พวกเขาเนี่ยคิดขึ้นมา สำหรับโครงพื้นที่ของโพนี่วิลนะคะ จะประกอบไปด้วยสถาปัตยกรรมแบบหมู่บ้านยุคกลางเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งบ้านพักอาศัยนะคะ ก็จะมีความเป็นกระท่อม ผสมผสานกับความเป็นยุคใหม่ บ้านทั่วไปเนี่ยจะมีโครงไม้แล้วก็หลังคาที่เป็นฟางนะคะ ซึ่งโดดเด่นมากๆ และมีชั้นบนนะคะที่ยื่นออกมา ซึ่งบ้านพวกเขาเนี่ยจะเป็นบ้านที่มีอายุมายาวนานแล้วตั้งแต่อดีตเลยก็ว่าได้ ส่วนที่มีดีไซน์แปลกๆนะคะ อย่างบ้านของตัวละครหลักเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูสถานที่ต่างๆในโพนี่วิลกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากจัตุรัสกลางเมืองศาลากลางเมือง ตรงนี้นะคะเป็นสถานที่รวมพลของเหล่าโพนี่ ซึ่งหากมีงานหรือประกาศสำคัญใด ๆ ก็จะถูกจัดขึ้นที่นี่ และมีบทบาทสำคัญต่างๆ มากๆเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะยังจะมีงานอีกหลากหลายเลยที่ถูกจัดขึ้นที่นี่ อย่างเช่น งานแต่ง งานปราศรัยต่างๆ งานฉลองพระอาทิตย์ฤดูร้อน หรือการกล่าวสุนทรพจน์ การประกาศชัยชนะต่างๆ หรือเรื่องที่น่ายินดีต่างๆ นั่นเองค่ะ ในมุมสูงนะคะ เราจะเห็นจัตุรัสแห่งนี้ว่ามีสระว่ายน้ำพร้อมรูปปั้นม้าดินที่กำลังยืนอยู่ มีเต็นท์สีสันสดใสเรียงรายอยู่รอบๆ มีแม่น้ำแบ่งเขตด้านหนึ่งของจัตุรัส และมีสะพานข้ามแม่น้ำไปยังบริเวณอื่นที่มีเต็นท์เต็มไปหมด ต่อมานะคะก็จะเป็นโรงเรียนโพนี่วิลโรงเรียนสอนลูกม้าตัวน้อยนะคะที่ตั้งอยู่มุมหนึ่งของเมืองเราจะสังเกตได้นะคะว่าจะเป็นอาคารหลังเดียวประหนึ่งบ้านที่มีขนาดใหญ่นะคะและแน่นอนว่าห้องเรียนนั้นก็ต้องมีเพียงห้องเดียวเท่านั้นค่ะเหมือนเป็นศูนย์รวมเหล่าม้าตัวน้อยเพียงเท่านั้นเพราะโพนี่วิลเนี่ยมันก็เมืองเล็กๆแค่นี้คงไม่ได้มีประชากรมากมายเราถึงได้เห็นแค่ห้องเดียวและคุณครูประจำชั้นนะคะก็มีคนเดียวเท่านั้นค่ะก็คือครูเชอรี่ลีนั่นเอง ต่อมานะคะก็จะเป็นโรงพยาบาลซึ่งพวกเรานะคะจะได้เห็นบรรยากาศในโรงพยาบาลเนี่ยหลายครั้งมากๆอยู่นะอย่างเช่นตอนที่ปอนเค้กแล้วก็พัมกินเค้กเกิดนั้นอันนั้นก็คือในโรงพยาบาลนะคะส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตอนที่เรนโบว์แดชนะคะปีกเดาะ ซึ่งเธอนะคะก็ได้ไปนอนโรงพยาบาลด้วยค่ะและเธอก็ได้อ่านหนังสือ Daring Do จนทำให้เธอนั้นกลายเป็นติ่ง Daring Do ในคืนนั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งที่โรงพยาบาลนะคะก็จะมีทั้งโพนี่ที่เป็นหมอแล้วก็โพนี่พยาบาลนะคะปรากฏตัวด้วย สถานีรถไฟ ชานชาลาหรือสถานีรถไฟนะคะก็ปรากฏในหลายตอนมากๆเลยค่ะเพราะว่าเหล่าโพนี่ของเราเนี่ยมักจะเดินทางไปยังเมืองอื่นๆด้วยรถไฟอยู่บ่อยๆนะคะหรือไม่ก็มารอรับแขกโพนี่นะคะที่เดินทางด้วยรถไฟนั่นเองค่ะ หมู่บ้านเกษียณอายุในโพนี่วิลหมู่บ้านเกษียณอายุของโพนี่วิลนะคะก็ปรากฏใน comic เพียงเท่านั้นค่ะแล้วก็ไม่ได้มีระบุรายละเอียดอะไรเอาไว้มากมายนะคะก็ที่แน่ๆเลยก็คือหลังจากโพนี่เนี่ยแก่แล้วปลดเกษียณไม่มีบ้านอยู่อะไรทำนองนี้ก็อาจจะไปอยู่รวมกันที่นี่ค่ะเพราะว่าก็คงจะมีวิทยากรมีคนดูแลต่างๆนะคะอาจจะทำให้คนแก่เนี่ยไม่เหงาก็เป็นได้ Ponyville Tower อันนี้นะคะก็จะเป็นหอนาฬิกากลางเมืองค่ะซึ่งนับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่อาจจะไม่ได้ปรากฏบ่อยนักแต่ว่าโดดเด่นแน่นอนค่ะถ้าเราได้ไปเยือน โรงละครโพนี่วิล ไร่แอปเปิลหวาน สำหรับไร่แอปเปิลหวานหรือ Sweet Apple Acre นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แบบใหญ่มากๆเลยล่ะในโพนี่วิลกินพื้นที่หลายไร่อยู่นะเนื่องจากเป็นสถานที่แรกนะคะที่ถูกตั้งขึ้นในโพนี่วิลเนาะก็คือเป็นสวนแอปเปิลของครอบครัวแอปเปิลนั่นเองค่ะ จากหลายๆตอนที่เราเห็นกันนะคะเราก็จะเห็นนะว่าไร่แอปเปิลหวานเนี่ยใหญ่แบบมากๆจริงๆอะค่ะถึงขนาดว่าในเกม My Little Pony เนี่ยแยก Sweet Apple Acre ออกจาก Ponyville เลยนะนอกจากนี้นะคะยังจะมีคลับเฮาส์ของ Cutie Mark Crusader ที่เป็นบ้านต้นไม้นะคะอยู่ที่นั่นอีกด้วย ปราสาทแห่งมิตรภาพโรงเรียนมิตรภาพสำหรับปราสาทมิตรภาพแล้วก็โรงเรียนแห่งมิตรภาพนะคะเพิ่งมาถูกสร้างในภายหลังเท่านั้นเองค่ะ โซนตลาดร้านค้าและธุรกิจตลาดแห่งนี้นะคะจะประกอบไปด้วยสินค้ามากมายซึ่งจะมีทั้ง Apple พายเครื่องดื่มอุปกรณ์ทำอาหารหนังสือและจำพวกผัก ร้าน Sugar Cube Corner ร้านขนมหวานที่พิงกี้พายทำงานอยู่นะคะ ซึ่งเจ้าของนั้นก็คือคุณเค้กและคุณนายเค้ก สถานที่นี้นะคะมักจะใช้เป็นสถานที่จัดปาร์ตี้ใหญ่นะคะ เนื่องจากพื้นที่อำนวยความสะดวกเนี่ยมากเลย แล้วก็มีเจ้าแม่ปาร์ตี้อย่างพิงกี้พายนะคะทำงานอยู่ที่นั่น หลังคาของอาคารนั้นแอบคล้ายกับบ้านของขนมปังขิง ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยการออกแบบภายนอกแล้วก็ภายในของอาคารนั้น มีธีมเกี่ยวกับเบเกอรี่ ส่วนชั้นบนนะคะมันก็จะดูเหมือนคัพเค้กที่วางซ้อนกัน และมี fly รูปเทียนอยู่ด้านนอก นอกจากนี้เนี่ยชั้นบนยังเป็นที่พักอาศัย แล้วก็ยังเป็นห้องของพิงกี้พายอีกด้วย Ponyville Day Spa สปาที่ปรากฏในตอนหนึ่งของซีรีส์นะคะ โดย Lotus Blossom เนี่ยเป็นผู้ดูแล ซึ่งเธอนะคะเป็นโพนี่ที่พูดด้วยสำเนียงแปลกๆราวกับไม่ใช่คนที่นี่ ห้องสมุด Golden Oak อันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอดีตไปแล้วเนื่องจากในซีซั่นที่ 4 เป็นต้นไปเนี่ยมันถูกพังทลายโดยลอร์ด T-Rex นะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูลประจำหมู่บ้าน และยังเป็นที่พักอาศัยของ Twilight Sparkle เมื่อก่อนอีกด้วย Carousel Boutique ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าและแฟชั่นของ Rarity ซึ่งที่นี่นะคะจะครบเครื่องไปด้วยวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการตัดเย็บ เช่น หุ่นจำลองเสื้อผ้า และฉากกั้นแบบเคลื่อนย้ายได้ ส่วนชั้นบนนะคะจะเป็นห้องพักของ Rarity เนาะ ลักษณะสถานที่นั้นนะคะ จะมีความเหมือนม้าหมุนแบบชื่อตั้งเลยล่ะค่ะ ต่อมานะคะร้านเครื่องแต่งกาย ในเมืองนะคะยังมีร้านสำหรับขายเครื่องแต่งกายด้วยนะ โดยร้านนี้นะคะ ปรากฏในตอนหนึ่ง ซึ่งทไวไลท์แล้วก็สไปนะคะปลอมตัวอยู่ในตู้โชว์เป็นเวลาสั้นๆ ร้านหนังสือ ลานโบว์ลิ่ง ซึ่งอันนี้นะคะปรากฏแค่ใน comic เท่านั้น ร้านขายของตลกขบขำ หากทุกคนกำลังสงสัยว่าพิงกี้พายเนี่ยไปเอาของต่างๆที่มันดูตลกมาประกอบฉากยังไง เธอซื้อมันมาจากร้านนี้แหละค่ะ แต่เราคงต้องสงสัยกันต่อไปนะคะ ว่าเธอเนี่ยเอามันไปเก็บไว้ที่ไหน <laughs> คาเฟ่เฮที่นี่นะคะจะเป็นที่สำหรับเครื่องดื่มจำพวกกาแฟนมหรืออะไรต่างๆนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังจะมีอาหารเสิร์ฟอีกด้วย ร้านขนนกและโซฟา ก็คือตามชื่อเลยค่ะ ในร้านนี้นะคะจะขายขนนกสำหรับเขียนหนังสือและโซฟา ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่ามันเข้ากันยังไงสองอย่างนี้ทำไมถึงมาอยู่ด้วยกัน ร้านพัดลมของมิสเตอร์บรีซี่ร้านนี้นะคะจะประกอบไปด้วยพัดลมมากมายหลายรูปแบบเลยล่ะค่ะ สมกับชื่อร้านเลย ร้านขายเครื่องเพชร ร้านนี้นะคะก็ปรากฏมากมายหลายตอนเลยล่ะค่ะ แล้วก็จะขายเกี่ยวกับเครื่องเพชรต่างๆนะคะ แหวนสร้อย เครื่องประดับที่เป็นเพชร ร้าน Richard Barnyard Bargains ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นร้านจำหน่ายสินค้าหลากหลายประเภท อารมณ์เหมือนกับมินิมาร์ทเลยค่ะ ร้านเบอร์เกอร์เฮ และร้านขายของงานปาร์ตี้ อันนี้เราแค่เจาะลึกพวกร้านขายของเท่านั้นนะคะ ยังไม่ได้ชี้เป็นจุดเป็นจุดนะว่า ตรงไหนเป็นบ้านใครอะไรยังไง เพราะตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีข้อมูลระบุที่ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมีคลิปที่เรามาขยายความเพิ่มเติมอีกนะคะ ถ้ามีข้อมูลเนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วเนาะกับการเจาะลึกเมืองโพนี่วิลแห่งเอเควสเทรียใน My Little Pony เอาเป็นว่าถ้าทุกๆคนเนี่ยอยากรู้จักทุกมุมเมืองของเอเควสเทรียแล้วก็เดี๋ยวเราไปพบกันในคลิปเจาะลึกเอเควสเทรียแห่ง My Little Pony ดีกว่านะคะว่ามันมีเมืองอะไรบ้าง แล้วในแต่ละเมืองเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หลังจากที่เราเนี่ยพาไปดู Canterlot Crystal Empire แล้วก็ Ponyville ในคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มแล้วกันเนาะก่อนจากกันไปวันนี้ลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆจาก Peepo Plus กันนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปเจาะลึก Equestria นะ บ๊ายบาย